โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะ สิ่งทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE กับ Forza Horizon ไฟว์ กับ Ford Mustang สองพันห้า Hot Wheels จะมาเบิ่มเบิ่มเหมือนคือเรือนะ รถคันนี้มันถูกจัดอยู่ในหูเครื่อง โอ้ my god วี แปด Supercharge แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดูรถที่แต่งแบบขาแบบโหดร้ายมากแม่ ถ้าใครสายเก็บ Hot Wheels ก็น่าจะรู้กันนะรถคันนี้คือแบบว่ามันมีความพิเศษของมันอยู่ แล้วเครื่องเยอะด้วยประเด็น ห้าจุดสอง ลิตร วี แปด วี สิบสอง วี แปด ดีเซล ดี เอส ซี อ่ะ Racing วี แปด อ๋อไม่ได้ใส่ Supercharge เหรอเนี่ย มันก็ต้องใส่อยู่แล้วปะวะ เออ รถระดับนี้ คันนี้ใส่ยาง อ้อ มากึ่งเล็กอยู่แล้วนี่หว่า แล้วเหมือนจะใส่ยางสลิกด้วยมั้งเนี่ย แต่ดูดอก แต่ดูเหมือนรถไม่ค่อยมีดอกยางเลยเว้ย จริงรถเหมือนไม่ค่อยมีดอกยางเลย น่า น่าจะสลิกเข้ามาอยู่แล้ว แล้วคันนี้ล้อไม่เหมือนกันด้วย เออเว้ย ล้อมันไม่ค่อยเหมือนกันอยู่แล้วด้วยประเด็นอะ เออ เข้าไป แต่คันนี้ เออ อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวนะ คันนี้มันรถมันซิ่งพอแรงอยู่แล้วเนาะ ก็เลยต้องหาแบบล้อที่มันดูซิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ย เออ จริงๆน่าจะดูตัวนี้ก็ได้มั้ง เออ อุ้ยอันนี้ก็ซิ่งนะ อุ้ยนี้ว่ะ ชอบล้ออย่างนี้ด้วยถ้าเป็นรถอเมริกา แบบรถเจนใหม่ๆอะไรเงี้ย ยี่สิบไปเลยคันเนี้ย ใหญ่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 เบิ่มเบิ่มเหมือนเคเวอร์แบบไปเลยอ่ะ เออ ว่าจะทำสิ่งนี้วะ ดูหน้ารถดิ คือแบบมันเหมือนมันโกรธตลอดเวลารถคันนี้ <laughs> โอ้โห สปอร์ต โอ้ ซูเปอร์ ขอสปอร์ตดีกว่า สปอร์ตมันดูดุกว่า เอาว่ะ โอ้ ขาไปโดน ขาไปสะกิดโต๊ะมาโถเอ้ย โอเค มาดูที่ไม่มีเบรก ไม่จะช่วงล่าง โช้คอย่างเดียว ถ้าไม่สวปเครื่องคันนี้ก็จะอยู่ในเลน อยู่อย่างนี้แหละ เอส หนึ่ง เออ ใช่ ไม่ ไม่ ไม่เกินด้วยนะ เหลือจะเชื่อเลย มา เชื่อไหม ขับคันนี้มีหมุนนะดูทรงแล้ว เพราะนี่คือ Mustang <laughs> ข้อนี้คือ Mustang ยังไงล่ะ ตรงๆนะชีวิตจริงถ้ามี Mustang เจนเนี้ย เอามาแต่ง Hot Wheels แล้ว เออ แบบจัดองค์ทรงเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ใส่แบบมียางด้วย Mustang Hot Wheels แล้วก็มีคนทำลายแบบ Hot Wheels นะ What the fuck <laughs> Blacklist ที่ที่เท่าไหร่วะอันเนี้ยจำไม่ได้ละ Mustang ลายเนี้ย นี่โห Horizon สาม โอ จี ว่ะ ลายนี้มันมาอีกแล้วหุ้ยนี่สวยอะสีสีเขียว โอ้เดี๋ยวนะ ลายรถที่ Mustang ก็มาเว้ย เออ เข้าไป คือมันต้องแปลกใจว่ารถคันนี้ทำไมมันลายมันดาวน์โหลดน้อย ก็คนมันได้น้อยไง เออเว้ย อืม อันนี้ก็ได้ สี อ๋อ อันนี้มันไปสีนี่ว่า ใช่ปะ อยากได้ลายอ่ะ อันนี้มันแค่สีเฉยๆอ่ะ เออ นี่มันแค่สีอย่างเดียวโถเอ้ยนึกว่ามีลายแบบเต็มยศอะไรอย่างงี้หน่อยๆ อุ้ย black blackout รถคันนี้มันเหมาะกับสีดำจริงๆวะ จริงนะ รู้สึกว่ารถคันนี้เหมาะกับสีดำ เออ อันนี้ก็ได้อะ ลองดูลายนี้ สีเหลืองลายคาดดำ เฮ้ย ก็สวยอยู่นะ ลายนิดเดียวก็เหอะ เออ ก็ได้วะอันนี้ก็ได้ มาลงตัวดี โอ้ โห ภายใน เสียง supercharge นี่แบบ หืม กว่าหูจริงๆ แต่รถมันแลดูเร็วได้กว่านี้อีกนะ แต่นี่คือแต่งมั่วโดยไม่ได้เซตอะไรเลย ใช่ อันนี้ไม่ได้เซตอะไรเลย โอ้เบรกแทบไม่อยู่เลย ไอ้เมื่อกี้มีใครวะเนี่ย เอาว่ะ เฮ้ มาแต่งไก่โควิดว่ะเฮ้ย คนเล่นออนไลน์แล้วไม่ต้องแปลกใจ เอาวะ What
You've just been challenged to a head-to-head.
เชีย อ่ะ head to head ก็ได้วะ มา แม่งอยู่ดีก็ head to head เฉยโอเค เอ
In four hundred meters, turn right.
อ ไปก่อนนะ <laughs> โอ้ยเชี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
Turn right.
มันจะแรงบอกโควิดกูสาห์จะบอกดีๆว่าไปก่อนนะ ไปโดนรถเอา เอาอะไรของเขาอ่ะอย่าบอกเขาจะลาไปอ่ะ อยู่ดีอยู่ดีๆก็เจอฝรั่ง น่าจะฝรั่งแหละเออ มาโชว์กูเล่นอย่างงี้เฉยงง battle ชนะด้วยนะโอเค อยู่ดีก็มาท้ากูเฉยไม่เอาไม่นี่ เฮ้ยโอเคจะมารีวิวรถกันต่อสักทีหลังจากที่เมื่อกี้เอ่อ อันนี้หน่อยปะอันนี้ดีกว่า
Just been challenged to a head-to-head.
ไม่ได้ไม่เอาแล้วอ๋อ มารีวิวรถเว้ย กูมารีวิวรถนะเว้ยไม่ใช่มาแข่ง head to head แม่ เมื่อกี้ชนรถ รถชาวบ้านที่บินเลย โคตรสวย มา มาลองดูกันดีกว่า Mustang Hot Wheels คันนี้จะเป็นอย่างไรในการแข่งโอ้โหเจอ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็เข้าใจได้แหละว่าคันนี้มันอยู่ใน Track Toy ไม่ได้อยู่ในแบบ Extreme นะ Track Toy ธรรมดา ก็เป็นกรณีเดียวกันกับไอ้ Dodge Charger Forza Edition อะ กรณีเดียวกัน ก็อารมณ์มันเหมือนรถแข่งมากกว่าเออ ทั้งที่ว่ามันดูแต่งซิ่งมากกว่าใน Mustang อ่ะ โอ้โห จะเจอซุปเปอร์คาร์นี่ก็เยอะเหมือนกัน NASCAR ก็มาเอาเว้ยเอาเข้าไป เฮ้ยรอหน่อยดิ เออถอนหน่อย เออเอาเว้ย Shit อย่า อ้าวอ้าวอ้าวไม่นะไม่นะโอ้ฟักเอา ขอแซงหน่อยละกันเออโอเคโอ้โอ ขอที่ไปหน่อยนึงโอเค เว้ย โอ้หมุน โอ้หมุน โอเค แม่งหมุนอย่างนี้เลย แม่งเอ้ยอะไรวะ อยู่ดีก็หมุน รอกันหน่อยดิ โอ้ยชนอีกโอ้ย โอ้ยโอ้ย แม่งเย็ด รถบ้ารถบอเลยฟรีฟรีทิ้งชิบเป่งเลย ไป ฟักเอา สงสัยมันต้องขับสีอะไรรถบ้าคันนี้เนี่ย หมุนเก่งจริงๆในรถบ้ารถบอยก็ไม่รู้เนี่ยโอเค มา ไม่เป็นไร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 กับโดนกำแพงเข้าแล้ว เฮ้ยรอกันหน่อยดิเฮ้ย แม่งไม่ทันว่ะ Mustang speed ปลายฮะคันนี้มันจะ speed ปลาย แต่ มันอยู่ใน track ถอยมันก็น่าจะรถเลี้ยวดีปะวะ เออช่างแม่งแล้วกัน ไปดู preset ดีกว่า ค่ะแต่ว่าน่าจะ swap เครื่องน่าจะถึงไอ้นี่หรอมั้ง เอส สอง swap เครื่องน่าจะถึง เอส สอง อยู่แล้ว เออเดี๋ยวดูดิโรด เอส หนึ่ง อาร์ ดับเบิลยู ดี ไม่ดิฟมาแก จำไอ้รถคันที่แล้วได้เลยหาหัวโดมากเลยอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ มีคันไหนที่แบบ อันนี้ อาร์ ดับเบิลยู น่าจะ swap swap เครื่องไหมเอ้ยไม่น่า swap น่าจะเครื่องเดิม ขับสี่น่าจะขับสี่ใช่ใช่ขับสี่โอ้ swap เครื่องไอ้หาไอ้แปดหมื่นอย่างเงี้ย swap เครื่องชัวร์ หัวดอเอ้ย แม่ง วี แปด อีก ไอเครื่องอะไรวะจำชื่อไม่ได้อีกอะ แม่งจำเสียงเครื่องไม่ค่อยได้อีกโอ้ตายแล้วแต่มา วี แปด แน่ๆเลย วันไหนดีวะ อ่า circuit ปะล่ะ circuit เลยหรือ sprint ดีวะอ่าอะไรดีวะเออวะ เอา เอาด่าสั้นๆอ่ะ อันนี้โอ้ยอันนี้เล่นไปแล้วดิใช่ไหม อันนี้ อันไหนดีวะ อันไหนไม่ค่อยได้เล่นไม่ใช่ด่านในเมืองนั่นเนี่ยไม่เอา <laughs> เดี๋ยวมันจะโลวิดีโอ เออไหนดีวะอันนี้เหรออันนี้ว่ะ อ่า circuit โอ้ยด่าน ด่านนี้ว่ะ อ้าวเดี๋ยวนะ ไอ้มาร์คไอ้มาร์คมืออยู่ไหนอยู่นี่โอเค เวอร์ชันเอเปกจากไปแท็กทอย เอ่ออะไรวะเนี่ยออกตัวสิบ inline สิบ ที่เหลือนี่คือแบบยังพอคุยได้อยู่ ไม่แน่ใจว่าคันนี้ลงออนไลน์มันจะโอเคไหมวะจะโดนเขาตบหรือเราไปตบเขาเนี่ย ไปไม่ได้ว่าจะโดนเขาตบ ชอบข้างหลังไอ้ Mustang Hot Wheels มากเลย part ที่แบบ มึงเวอร์วังมาก เหมือนกะจะเอาไปชนซอมบี้อารมณ์ประมาณเนี้ย ขอบใจมากเกบักใส่กูอีกแล้วเชีย สีลุงใส่กูอีกโอ้ยกูไม่ปรับบอทเว้ย แม่ง เมื่อไหร่ มันจะปีเนื้อนะบอทไอ้มอสไอ้ไม่ใช่มอสสิ อาการบั๊กตัวนี้ยังอยู่เนี่ย แก้ไม่ตกสักทีหลายคนก็เป็นนะเนี่ยงง อ้าวสวัสดี โอ้เชี่ย preset ดีรถเกรดดีขึ้นเยอะเลย เพราะยังชั่วไม่เหมือนไอ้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 เชี่ยเมื่อตะกี้อะ โอ้โหหมุนอย่างกับโดนัทแม่เจ้า รู้แหละว่าหิวเออ คัตเตอร์แฮมนี่บังอยู่นี่ว่ะก็ว่าทำไมมัน sorry <laughs> ไปชนหกสองศูนย์อาร์เฉยแม่ ขอแซงหน่อยครับ ขอแซงหน่อยครับเออไป แม่งบักบัก เฮ้ยโอ้โอ้โอ้โห เหกอีกเข้าใจ ไอ ไอไอโมลิสเหรอวะ โมลิสมอไซค์ดีใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ กูเก่งนะ วิ่งรอบมาไม่ถึงนาที โอ้ยไอไอเปียก กูขอแซงหน่อย ก็งงว่าไอ้รถอย่างนี้มันไปอยู่ในแท็กทอยได้ยังไงก็ไม่เข้าใจ โอ้ย โอ้ย ไอ้รถ Forza Edition นี่คือแบบว่า แต่ละคันมันมันบางคันมันก็อยู่คลาสที่ไม่ควรอยู่อ่ะ ไอ้โมลิสคือมันมันไม่น่าอยู่แท็กทอยอ่ะแต่มันแต่มันก็แรงนะเออ รถมันเล็กมันเลยได้เปรียบมั้ง แต่มันก็แบบมันก็ไม่น่าอยู่แท็กทอยป่ะวะ <laughs> อาจจะมีแบบคลาสสิกแท็กทอยก็ได้นะอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่เหรอวะ โอ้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  คันนี้ต้องกะเบรกดีนิดนึง ไม่องศาเบรกเยอะไปหน่อย ระยะเบรกสิ องศานั้นมันเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว อย่างน้อยเลี้ยวมันก็ดีกว่าไอ้เมื่อกี้อะ เลี้ยว เลี้ยวแบบ มันก็เลี้ยวไปเลี้ยวอะ ดูไปบางโค้งอะ อาจจะมีล้อแบบดึงบ้างอะไรอย่างงี้ ล้อดื้อ ล้อดื้อ เด็กไม่ดี เฮ้ย ไม่ใช่ และไม่อยากนึกสภาพเลยว่าแมปฮอตวิวมาเนี่ย มันจะมีอุบัติเหตุอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย อุบัติเหตุคือหนึ่ง จะมีมหากาพย์รถกิ้งความตกเหวอะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือสอง มหากาพย์แบบแมปบั๊ก อาร์ ที บี ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่โดยรวมก็โอเคนะ แต่งแบบ เอาแต่ แต่ลายคือแม่งไปแบบอันนี้มาเลยบอมบีจัดเลย <laughs> โอเค โดยรวมก็ดีอะคันเนี้ย มาแต่ง แต่แต่ที่ไม่ดีคือบั๊กนี่แหละ แม่งเอ้ย กูจะปิดคลิปแบบบั๊กกระจายอย่างงี้เลยเหรอ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดซับด้วยละกันนะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ ก็เจอกันน่าจะทีเดียวคือแมปฮอตวิวมาเลยอ่ะ ก็น่าจะลงบ่อยหน่อย Forza เพราะว่าแมปฮอตวิวก็แบบ อาจจะมานั่งเคลียร์ แล้วก็นั่งเล่น แล้วก็ ไว้ปวกดูทรงแล้ว คู่คู่กับ Underground ภาคแรก แต่ Underground ภาคแรกก็ใกล้จบแล้วแหละ อืม เพราะตอนนี้ เพราะตอนที่อ่านตอนนี้ก็เหลือประมาณด่านที่แปดสิบ น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบนั่นแหละ เออ ก็ละลันยาไปแล้วกัน โปรเจกต์อีกเพียบ ก็ไว้ที่นี่แหละ เจอกันใน part หน้า ไปละ